สวัสดีครับพวกเรา รุ่น 8 สถาปัตย์เกษตรเข้าเรียนรหัส BCC ในปีนี้ปี 64 ก็ครบรอบ 20 ปีพอดี ก็ได้จัดงานขึ้นมาชื่อว่าเอาดีดี20 ปีแล้วนะ หลักๆมันก็คืองานเลี้ยงรุ่นแล้วนะ คืออยากให้เพื่อนๆแต่ละคนในรุ่นนะได้เล่าเรื่องของตัวเองให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟัง ผ่านเรื่องราวจากปากของเจ้าตัวเองเลยฮะ ในตอนแรกที่ทำเนี่ยก็มีติดเขินบ้างไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องอะไรบ้าง แต่ก็บิวๆกันไปจนได้คอนเทนต์มาจำนวนหนึ่ง โดยทางผู้จัดเนี่ยก็กำหนดให้แต่ละคนที่มีมาสัมภาษณ์เนี่ยก็มี topic พูดคุยกับคนละหนึ่งเรื่อง เพื่อไม่ให้เรื่องมันสเปะสปะเกินไปเราก็จะคุยกันประมาณ 5-10 นาทีจบ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องออกตัวก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ใช่มืออาชีพด้านการออกกล้องสักเท่าไหร่นะฮะ บางทีมันก็เลยกลายเป็นเรื่อง สัพเพเหระเป็นไปตามแต่บุคลิกของแต่ละคนนะบ้างก็ได้เล่าเรื่องชีวิตอย่างจริงจัง แต่บ้างก็เป็นการพูดคุยหยอกเล่นกันไปตามภาษา แต่สิ่งที่พบเจอจากการพูดคุยก็คือเราเห็นทัศนคติ กับชีวิตที่โตขึ้นจริงๆทักษะการใช้ชีวิตที่ ใช้คำว่ากลำแดดกลำฝนผ่านประสบการณ์อะไรบางอย่างที่น่าสนใจ ผ่านการพูดคุย ตามแต่ละหัวข้อแต่ละคนที่สนใจ เช่น เรื่องของคุณบอยเนี่ยที่ผ่านชีวิต ไปทำเกษตรกรก็มีแง่มุมที่น่าสนใจเรื่องของ คุณชัยยอดนักทำอาหารเนี่ยก็สนุก ได้เห็นความขี้โม้ขี้คุยในการ ทำอาหารของลูกพี่ใหญ่นะฮะ หรือเรื่องของคุณก๊อฟที่ไปโลดแล่นอยู่ในยุทธจักรวงการหนังสือกว่า10 ปีก็สนุกไม่แพ้กัน หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของพี่นิวเนี่ย ที่บ้านประสบปัญหาติดโควิดเนี่ย ก็เป็นบทเรียน เราก็จะได้ สัมผัสแล้วก็ทำให้เรา รู้ว่าเราควรจะต้องทำยังไงบ้างถ้าเราต้องเจอเนาะ และอีกหลายๆคนเนี่ยที่พยายามจะทำ คลิปขึ้นมาสัมภาษณ์ให้ครบเนี่ย แต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันเนาะที่ ได้ไม่ครบทุกคนนะคือบางท่านอาจจะติดภารกิจที่ไม่ว่าง หรือบางท่านเนี่ยก็ ติดต่อไม่ได้จริงๆอ่ะอันนี้ก็ทางผู้จัดก็ต้องขออภัยมาด้วย ยังไงซะก็ขอให้เพลิดเพลินกับความตั้งใจของพวกเรานะฮะที่เราพยายามจะทำตัวเนื้อหานี้ออกมา ตรงนี้เนี่ย ต้องขอบคุณ ถือโอกาสขอบคุณ กับทีมงานที่ทำมาทั้งหมดของโปรเจกต์นี้เลยก็แล้วกัน เบอร์หนึ่งเลยก็ต้องเป็น คุณเสียนะหรือพี่วายที่เป็นคนที่เป็น backup ให้กับงานทั้งหมดของการตัดต่อคลิปนะทำให้ เรามีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบในการ เอามาดู กันได้เนาะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณเจนที่เป็นพิธีกรฝ่ายหญิงนะ แล้วก็ ในตอนต้นหัวของคลิปเนี่ยมันจะมีเสียงเพลง ซึ่งเสียงเพลงอันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเพลงฝีมือของอาลีดีกว่า ที่เป็นมือกีตาร์ของรุ่นเนาะ ซึ่ง ก็ทำเป็น ท่อน interlude มาให้ แต่ว่าทางอีหลีนี่ก็สัญญาว่าจะทำเพลงเนื่องในครบรอบ 20 ปีมาให้ทั้งหนึ่งเพลง ซึ่งจะเอาเนื้อตรงนี้เนี่ย ไปทำต่อ มีชื่อเพลงแล้วด้วยว่าวัยรุ่นอย่างกับแมลงวัน ทีมงานท่านอื่นๆก็อย่างเช่น เสื้อตัวนี้เป็นฝีมือการออกแบบของคุณเป็ดใน เป็นเสื้อรุ่นครบรอบ 20 ปีนะ รวมทั้ง ฝุ่นและโน้ตด้วย ที่ช่วยทำงานของที่ระลึกอื่นๆ อีก 2-3 อย่างที่สามารถ เป็นงานของที่ระลึกได้ ซึ่งถ้าใครสนใจ ตรงนี้ก็สามารถสั่งได้ที่หน้าเพจอีเวนต์นะ เรามีเพจ ชื่อเอาดีดี20 ปีแล้วนะอย่างเงี้ยซึ่งทางอาจารย์ตาก็เป็นแอดมินของเพจนะ แล้วก็เป็นคนรวบรวมข้อมูลเก่าๆ ออกมาเล่าเรื่อง อีกครั้งหนึ่ง และ อีกงานหนึ่งเลยเนี่ยที่ ขาดไม่ได้เลยเนี่ยจริงๆเป็นงานหลักอีกงานหนึ่งเลยก็คืองานของคุณพิมพ์ที่ไปตระเวนทำบุญ ในวาระครบรอบ 20 ปีของรุ่น 8 เนี่ยไป ทำบุญมา 8 สถานที่ ซึ่งถือเป็นอีกงานหนึ่งที่มหัศจรรย์มากเหมือนกันที่ได้ทำบุญร่วมกันนะยิ่งในวิกฤตอย่างนี้แล้วด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจัดงานเป็นงานลักษณะของงานปาร์ตี้ onsite มากกว่า แต่ว่าภาวะนี้มันก็ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ พวกเราก็เลย อยากนัด มาเจอกัน แต่จริงๆอ่ะปาร์ตี้ที่เราฝันไว้เนี่ยมันไม่ใช่ปาร์ตี้เฉพาะแบบเพื่อนๆเราด้วยซ้ำเราคิดไว้ว่าเราอยากจะชวนพี่ๆน้องๆหรือคนรู้จัก ที่เกี่ยวข้องอะไรกับรุ่นเราเนี่ย มารวมกันในครบรอบปาร์ตี้ 20 ปีนี้เนาะ เพื่อจะมา ทำอะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยก็คือมาเล่าเรื่องมาแบ่งปันเรื่องราวกัน แล้วก็มาถามไถ่ชีวิตว่าแบบชีวิตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างจริงๆเราก็อยากเจอ ก็หวังไว้ว่า โอกาสหน้าเนี่ยถ้าทุกอย่างมันคลี่คลายไปกว่านี้นะเราคงจะได้รวมตัวกัน เพื่อทำอะไรบางอย่างด้วยกันนะ รักษาสุขภาพกันครับ